โหพี่น้องนี่คือ หัวอากาศ ของมันเลือดนกนะ หรือมันเลือดหมูนะที่น้าเล็กเอามาปลูกไว้ในป่า เนี่ย ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะฮะ ที่สามารถ เกิด เครือเกิดเถาขึ้นมาได้แล้วก็สามารถที่จะมี หัวอากาศหรือว่าหำมัน นะ สุดยอดเลยฮะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ วันนี้ วันหยุดของ ทหารเรือเรา <laughs> ก็คือวันกองทัพไทยนะเราก็ไม่ได้ไปทำงาน แล้วก็พามาเดินชม ธรรมชาติในสวนป่าตะเคียนนะเนี่ยบรรยากาศดีมากๆเลย คือ เมื่อปีที่แล้ว นะ น้าเล็กก็ เอา หำมันนะหำมันเลือดนกหรือว่าหัวอากาศของมันเลือดนก มาปลูกตาม โคนต้นตะเคียนเนี่ยนะก็ปลูกเป็น นับร้อยหัวแหละนะ แต่ละเราก็ไม่ได้เข้ามาดูสักทีหนึ่ง วันนี้ลองมาเดินดูสำรวจดูว่า เป็นไงบ้างประสบความสำเร็จหรือเปล่าที่เอามาปลูก เนี่ยปลูกตามป่าเนี่ย คือน้าเล็กต้องการที่จะ อนุรักษ์พันธุ์มันพวกนี้ไว้นะ เอามาปลูกไว้เผื่อว่าอนาคตมันก็จะกลายเป็น แหล่งอาหารของพวกเรานะนอกจากจะมาหาเห็ดและยังมาขุดมันได้อีก นี่แหละ เพราะว่าเราไม่มีพื้นที่ ที่อื่น มีป่าเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้วก็เลยเอามาปลูกในในไว้ในป่านะ เดี๋ยวไปดูกันว่า มันประสบความสำเร็จแค่ไหนแต่เลยก็เอามา ปลูกตามมาขุดตามโคนต้นตะเคียนนะ แต่ว่าตอนนี้มันไม่เห็นแล้วมันแล้งเพราะว่า ต้นของ มันพวกนี้ พอหน้าแล้งมันก็จะทิ้งทิ้งตัวละนะก็จะ ตายไปนะสิ่งที่เหลือไว้ก็คือพวกไม่ว่าจะเป็นหัวมันหรืออะไรเงี้ย ที่เป็นหัวอากาศก็ จะหลงเหลืออยู่ ที่หลุดลงร่วงบนพื้นก็พร้อมที่จะงอกใหม่ในช่วงหน้าฝน แต่ว่าน้าเล็กมาเจอ หนึ่งเถาเนี่ยที่ยังอยู่นะเนี่ย น้าเล็ก ปลูกไว้เนี่ยตรงนี้แถวนี้นะ เนี่ยเนี่ย เถามัน โตขึ้นเนี่ยเนี่ย พอถึงหน้าแล้งมันก็จะ ทิ้งใบทิ้งต้นนะเหลือแต่หัวอยู่ใต้ดิน ก็คิดว่าคงมีหัวอยู่ใต้ดินเพราะว่า เนี่ยมันมีหัวอากาศ นี่ฮะ นี่นี่หัวอากาศแบบนี้ เนี่ยพร้อมที่จะเอาไปขยายพันธุ์แล้วเนี่ย เดี๋ยวสักวันหนึ่งพวกนี้มันร่วงลงนะร่วงลงพื้น มันก็จะไปงอก อยู่ข้างล่างนั่นแหละ เนี่ย นี่ฮะ เดี๋ยวนายเล็กจะ โยนเข้าไปในป่านี่แหละให้เพิ่ม ปริมาณของมันไปเรื่อยๆนะ เนี่ย หัวเล็กหัวน้อยมันก็เกิดได้นะ ก็กลายเป็นต้นเล็กๆนะ ก็ใช้เวลาสะสมอาหาร หลายๆปีมันก็จะโตขึ้นนี่ฮะโอ้โหเยอะเลย เนี่ย เห็นไหม เนี่ยต้นนี้ได้ได้ นับสิบหัวเลยนะ โอ้โหนี่ แสดงว่าหัวก็อาจจะใหญ่พอสมควรนะ เนี่ย ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว ก็ อยากจะทำความดีฮะก็ทำได้เลยฮะไม่ต้องไป รอว่าใครจะมาดูใครจะมาชมนะเราทำแล้วเรามีความสุข แค่นั้นพอแล้วนะ คือมันเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ น่าอนุรักษ์เอาไว้นะเพราะว่า เราลองนึกถึงว่าเมื่อไหร่ที่เกิด ภัยพิบัตินะเกิดเรื่องของ อาหารขาดแคลนนะ ก็มีมันนี่แหละฮะ ที่มันฝังอยู่ในดินนะก็สามารถที่จะเอามา กินแทนข้าวได้ นะ หรือว่ามาทำเป็นปรุงอาหารได้นะ เนี่ยมันเลือดนกเนี่ยหัวใหญ่ๆเนี่ย หลายกิโลนะพี่น้อง นะ หัวใหญ่ก็ บางทีเป็นสิบกิโล หรือว่าเอามา ขุดมาทีก็ไปงานวัดเนี่ยกินกันได้ทั้งหมู่บ้าน นะฮะ เนี่ย เราก็ เอาหัวแบบนี้แหละฮะ ไปขุดฝังได้เลยนะ นี่ได้เยอะนะ หัวเล็กหัวน้อยก็ เกิดหมดฮะเป็นต้นหมด เดี๋ยวน้าเล็กจะเอาหว่านเข้าป่าเนี่ยนะหว่านเข้าไปในป่าให้มันเกิดเพิ่มขึ้นอีก นี่แหละขอให้มีหนึ่งต้นนะใครที่ มีหลายคนนะก็ขอซื้อจากน้าเล็กไปปลูกนะน้าเล็กก็แบ่งปันไปให้ หลายคนนะ คือช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้ฮะพวกนี้ ลูกหลานคนรุ่นหลังอาจจะไม่รู้จักแต่ถ้าเรารู้จักเราก็ควรจะเก็บเอาไว้นะ และสอนให้ลูกให้หลานได้กินเป็นนะใช้ประโยชน์เป็น ทำเป็นอาหารคาวก็ได้นะ ทำเป็นแกงทำเป็นนึ่งนะทำเป็น เออ เอาไปผัด อะไรได้หมดนะเมนูอาหารไทยๆเราเนี่ย ไปทำเป็นไอติมยังได้เลยถ้าเราคิดจะทำนะ ทำเป็นของหวานก็ได้นะทำแกงบวชอะไรเนี่ยอร่อยทั้งนั้นแหละนะ คนรุ่น ก่อนจะชอบกินกัน นะ ผมมันไม่มีอย่างอื่นเราไม่มีเซเว่นเหมือนสมัยนี้นะ เข้าป่าก็ได้มันนี่แหละนะ เช้าเช้าก็หน้าหนาวก็จะย่างมันกันเนี่ยหัวแบบนี้ใหญ่ๆนะสักใหญ่ใหญ่กว่านี้หน่อยก็เอาไปย่างอร่อยฮะ เนี่ย หัวนี่ได้เกือบยี่สิบหัวนะ เดี๋ยวนะเล็กจะ จัดการเอา หว่านแถวนี้แหละนะให้มันเกิด นะ ให้มันฝังดินอยู่แถวนี้ พอฝนมามันก็จะเกิดงอกต้นใหม่ นี่ เราก็โยนเข้าไปในป่านี่แหละในที่มันเนี่ย รกร้างนี่แหละ มันก็จะฝังอยู่ใต้ดินนะ ไว้ที่โล่งๆมันก็จะ โดนไอ้พวกเจ้ากระรอกกินหมดแหละเนี่ย เนี่ยโยนเข้าไป คือพวกนี้มันเล็กมันก็จะฝังอยู่ใต้ดินนั่นแหละเนี่ย เนี่ยเปลี่ยนที่บ้างนะใส่ตรงนี้บ้างเนี่ย โยนไปฮะ เดี๋ยวเขาก็เกิดใหม่นะ เพิ่มปริมาณไปเรื่อยๆนี่แหละมีหนึ่งเป็นสองมีสองเป็นสามเป็นสี่เป็นสิบเป็นร้อยไปเรื่อยๆนะ ก็ทำให้ป่าเรานี้อุดมสมบูรณ์มีแหล่งอาหารไม่ว่าจะเป็นเห็ดมีมันมี ผักอะไรต่างๆอีกเยอะแยะนะ ก็ ฝากฝากไว้ฮะนะช่วยกันนะช่วยกัน อนุรักษ์ของเหล่านี้เอาไว้นะ อนาคตอาจจะวนเวียนกลับมาใช้อย่างนี้อีกนะ ใครมีที่ดอนที่อะไรเนี่ย ปลูกไปเหอะพวกมันเนี่ย ไม่เสียหลาย ได้ประโยชน์ฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็ พามาอัปเดตกันว่ามันที่น้าเล็กปลูกเมื่อปีก่อนหรือปีที่แล้วเนี่ย มันได้ผลหรือเปล่านะก็ พิสูจน์ได้ว่าได้ผลนะ ส่วนจะกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยยังไม่รู้เพราะว่า เถาอื่นอาจจะมองไม่เห็นเพราะว่ามัน มันรกแล้วก็ มันอาจจะ หลุดร่วงไปแล้วนะเพราะว่ามันตายฮะนะเถามันตาย นะ อย่างน้อยก็เราได้เห็นแล้วแล้วเราก็มา ขยายพันธุ์ต่อนะเพิ่มปริมาณขึ้นขยายพื้นที่ปลูกไปเรื่อยๆอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเลยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ